ไว้ในคันฮั้ว
แม่นเฒ่า
มานำไสทางนี่มีเต็มเบิด
มันก็มีบางเฮือนเขาก็บ่ห่อ ห่อหลาย
ห่อไว้ในคันฮั้ว ห้อยไว้ในคันฮั้ว
เออ
โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย ข้าวสากตัวนี่
เฮ้ย แต่ละมื้อนี่ สิหาอิหยังกินก็ทั้งยาก โอ้ย สิเอาอิหยังน้อไปฝากลูกฝากเมียดอน ไปฮอดเฮือนมันก็สิถามหาคือเก่านั่นล่ะ โอ้ย ห่วย อิหยังล่ะนี่ ฮะ คือมาห้อยไว้แนวนี้ อยู่พุ้นก็มีห่อหนึ่ง อยู่พุ้นก็มีห่อหนึ่ง เอาแล้ว ห่อนี่ใหญ่กว่าหมู่ เอาห่อใหญ่นี่ละวะ ไปฝากเมียก่อนนะ เพราะมันดีใจ โอ้ย คือหอมแต่ทางใน ฮะ หาเมียก่อนด้วย ได้แล้ว
โอ้ย ผัวเข้าบ้านตั้งแต่บ่ทันได้แจ้ง จนแดดเปรี้ยงๆ มันบ่ทันได้โง่หลบมา ใส่มันไปซื้อผงชูรสนี่ ซ้ำใส่มัน จ้างมันเข้าบ้านคักๆ ตัวนี่
อ้าย เฮ้ย
มาละบ่ คันได้เข้าบ้านนั่นม่วนเป็นหยังน้อ
มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เมื่อยแฮง อ่ะ ข้อยได้ของมาฝากเจ้าอยู่มื้อนี้
ได้อิหยังมาฝาก
โอ้ย ขนมขนมล่ะเนาะ
ได้ขนม
เออ ขนม
อันแนวฝากซื้อนำบ่ได้
ได้อยู่ ได้อยู่ ผงชูรสเจ้าก็อยู่ในนี้คือเก่าล่ะ อยู่นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวข้อยสิเอาไปไว้
ว่าให้ไปซื้อของแล้วซ้ำข้อยจ้างเจ้าเข้าบ้านเนาะ
เอ้า
สิมาเอาอิหยัง เอามาเบิ่งได้อิหยังมาฝาก
เออ
ผู้ใดฝาก เมียน้อยบ่ฝากมา
บ่ ข้อยเอามาฝากเจ้าละ ข้อยได้มาส่ำนั้นละเฒ่าเอ้ย
อิหยังคือสิห่อฮอดใบตอง
ข้อยเอาผงชูรสไปไว้ให้เจ้าก่อน
คือห่อใบตอง
เออ ห่อใบตองนั่นล่ะ กินเบิ่ง กินเบิ่งเฒ่า
คือหอมๆ อิหยังแน่ล่ะเนี่ย
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ย เป็นผู้ฮู้ผู้ดีเนาะ คันมีความผิดละแนวนั้นติล่ะ มีฮอดแนวมาฝากเมีย อิหยังล่ะบัดนี้ คือมัดดีแท้ คือมัดแนวนี้ หึ ผู้ใดคือสั่งให้เฮ็ดให้
เอ้ย
หึ แม่ใหญ่สาบ่ห่อให้ มาแต่เฮือนไผ เฮือนไอ้บุญจันทร์บ่
เออ เฮือนแม่ใหญ่สาหั่นล่ะ
อุ้ย มีฮอดขนม มีฮอดดอกไม้บาดนี้
เออ
อู้ อันนี้คือเป็นตาแซ่บแท้
ฮะ
คือเป็นตาแซ่บแท้
เป็นตาแซ่บเหรอ ชิมเบิ่งทีล่ะ เป็นจั่งใด นั่น ข้อยบอกแล้ว
แซ่บ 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 มันหอมดอกไม้ล้างปาก
เออ
แซ่บ
มีกล้วยพร้อม เป็นได
แซ่บ มันบ่มีถุงบ่ แล้วคือห่อใบตองแหม
ห่อใบตองแล้วเฒ่าเนาะ ข้อยเห็นอยู่ ลาวเอาไว้แจกคนบ่จัก
ผู้ใดเอาไว้แจกคนคือใจดีค่ะ
เอ้า ก็แม่ยายสานั่นล่ะ ลาวแจกคนบ่จัก
แล้วแจกแนวใด เจ้าจะสิว่าเจ้าบ่ได้เอานำมือลาวบ่ เจ้าจะสิว่าบ่ว่าลาวเอามาแจกบ่จัก
เอ้า ก็สิได้เอานำมือลาวหยัง ลาวอาจสิบ่ว่างก็ได้ ลาวก็เลยห้อยไว้นำคันฮั้วคันหยังจั่งซั้นนะเฒ่า
ฮะ
ลาวห้อยไว้นำคันฮั้วคันหยัง ข้อยก็เลยหยิบเอามาฝากเจ้านี่ล่ะ
ห้อยไว้นำคันฮั้ว
แม่น ถ้าข้อยเอามาเบิด ข้อยย้านผู้อื่นเขาบ่ได้
ข้อยเฮ็ดเป็นห่อๆ จั่งซี้ ห้อยไว้ในคันฮั้ว
แม่นเฒ่า
มานำสายทางนี่มีเต็มเบิด
มันก็มีบางเฮือนเขาก็บ่ห่อ ห่อหลาย
ห่อไว้ในคันฮั้ว ห้อยไว้ในคันฮั้ว
เออ
โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย ข้าวสากตัวนี่
ฮะ
มึงไปเอาข้าวสากบ่มาให้กูกินเดี๋ยวนี้
โอ้ย ก็สิแม่นตั๊ว ก็สิว่าเขาห่อไว้ข้างคันฮั้ว
โอ้ย กูละบ่แม่นผีแล้ว เอาให้ผีกิน ก็เอาข้าวสากให้ผีกิน เอามาให้กูกินเดี๋ยวนี้